ข่าวร้อน ปล่อยเชลยศึก สิบแปด คนแต่มีเงื่อนไขลับที่คุณอาจพลาด ในเรื่องข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการปล่อยตัวเชลยศึก สิบแปด คนของกัมพูชาพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดที่สำคัญซึ่งส่วนใหญ่ของผู้คนคงไม่ได้รู้จักกันมากนักแต่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่คุณควรรู้ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดการปล่อยตัวเชลยศึกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวแต่มีเงื่อนไขสองข้อที่กัมพูชาต้องทำก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไป ทั้งนี้คือการถอนอาวุธหนักและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ห้าแห่งที่ตกลงกันไว้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพื่อความปลอดภัยของชาติ และนี่คือสิ่งที่คุณคงจะตกใจการเปิดด่านกับกัมพูชาจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าทุกเงื่อนไขจะสำเร็จซึ่งรวมถึงเรื่องปราสาทตาควายที่ต้องทำตามข้อตกลงห้าข้อก่อนและนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนมากขึ้นเพราะปัญหาเหล่านี้สะสมมากว่าสิบห้าปีแล้ว คำถามที่คุณอาจจะถามตัวเองทำไมเราต้องรอนานเช่นนี้คำตอบคือเนื่องจากปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่สามารถแก้ไขได้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่ต้องใช้เวลาและความอดทนในการต่อรองและแก้ไขรายละเอียดต่างๆและสุดท้ายพลเอกณัฐพลได้ยืนยันว่าเรายึดถืออธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างแน่นอน โดยทำตามขั้นตอนแบบอารยประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการแสดงถึงวุฒิภาวะและความเป็นอารยะของประเทศไทย คุณคิดอย่างไรคุณเห็นด้วยกับการดำเนินการของรัฐบาลหรือไม่ชวนให้มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์